สวัสดีค่ะ รถติดฟิล์มเสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสง วันนี้เราก็มาส่งงานมาสด้าสองกันนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัว Dry Fit นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเซรามิก HD Plus นะครับ เข้มนอกสว่างในนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับ ดูรอบๆกันก่อนนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ เนื้อฟิล์มใสเคลียร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว HD Plus ก็กันร้อนดีนะครับ บล็อกรังสีอินฟราเรดอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อฟิล์มละเอียดใสเคลียร์นะครับ มองกระจกได้สบายนะครับ กันร้อนดีนะครับ ตอนนี้รถก็จอดอยู่กลางแดดก็ ช่วยลดความร้อนอุณหภูมิจากภายนอกได้ค่อนข้างดีนะครับ สนใจติดฟิล์มกรองแสงเซรามิกคุณภาพดีนะครับ ก็แนะนำกันนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ติดตั้งรอบคันรถเก๋งก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หก ครับ ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณมากครับ